พลวัตการเมืองการปกครองของสังคมโลก เรื่องอารยธรรมกรีกและโรมัน
อารยธรรมกรีก อารยธรรมกรีก มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเอเธนส์ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศกรีก ก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณ 7,500 ปีก่อนคริสตกาล ด้านการปกครอง กรีกปกครองแบบนครรัฐ แบ่งเป็นสองนครรัฐได้แก่ นครรัฐเอเธนส์ ซึ่งเป็นต้นแบบรัฐประชาธิปไตย
คือการปกครองที่มีกษัตริย์เป็นผู้ปกครองสูงสุด ถือได้ว่าเป็นระบอบการปกครองแบบแรกและมีความเก่าแก่มากที่สุดของอารยธรรมกรีก รวมไปถึงประวัติศาสตร์โลก ซึ่งในช่วงนั้นแต่ละนครรัฐของกรีกก็ล้วนปกครองแบบราชาธิปไตยทั้งสิ้น
นครรัฐสปาร์ตา มีการปกครองแบบทหารนิยม
คือ คณะผู้ปกครองมีอำนาจสูงสุดและเด็ดขาด พลเมืองชายทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ 20 ถึง 60 ปี ต้องถูกฝึกฝนให้เป็นทหาร เรียนรู้วิธีการต่อสู้และเอาตัวรอดในสงคราม แม้แต่พลเมืองหญิงก็ยังต้องฝึกให้มีสุขภาพแข็งแรง เพื่อเตรียมเป็นมารดาของทหารที่แข็งแกร่งในอนาคต
และเป็นต้นกำเนิดการปกครองแบบเผด็จการทหารเบ็ดเสร็จ ด้านศาสนาความเชื่อกรีกนับถือเทพเจ้าหลายองค์ มีซุสเป็นเทพสูงสุด โพไซดอนเป็นเทพแห่งท้องทะเล อพอลโลเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ มีการเริ่มจัดกีฬาโอลิมปิก ซึ่งมีการตั้งชื่อมาจากยอดเขาโอลิมปัส เพื่อบูชาเทพเจ้า ด้านการแพทย์ ฮิปโปคราตีส บิดาแห่งการแพทย์ พบว่าการเกิดโรคจากธรรมชาติไม่ใช่การลงโทษจากเทพเจ้า ด้านปรัชญา มีบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคน เช่น โซคราตีส สอนการใช้แนวคิดและสติปัญญา เพลโต โด่งดังจากหนังสืออุตตมรัฐ เสนอแนวคิดการปกครองประเทศที่มีผู้นำเป็นนักปราชญ์ ด้านวรรณกรรม มีมหากาพย์อีเลียดและโอดิสซีย์ ซึ่งเป็นผลงานของโฮเมอร์ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามเมืองทรอยและการเดินทางกลับจากสงครามเมืองทรอยของอูลีซีอุส ด้านสงครามนั้น มีสงครามเพโลพอนนีเซียน เป็นการต่อสู้ของชาวกรีกกันเอง โดยนครรัฐเอเธนส์และสปาร์ตา ภายหลังเอเธนส์แพ้เพราะโรคระบาด สปาร์ตาจึงเข้าครองอำนาจได้ไม่นาน ก็เกิดสงครามกับเปอร์เซียขึ้น และถูกเปอร์เซียเข้ายึดครองต่อมา อารยธรรมโรมัน
อารยธรรมโรมัน มีแหล่งที่ตั้งอยู่ที่บริเวณคาบสมุทรอิตาลี ริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งปัจจุบันก็เป็นประเทศอิตาลีนั่นเอง ด้านการเมืองการปกครอง แรกเริ่ม อารยธรรมดั้งเดิมก่อนที่ชาวโรมันจะมีความยิ่งใหญ่ในปัจจุบันคือ สมัยการปกครองโดยกษัตริย์ของชาวอีทรัสกันเป็นยุคแรกเริ่ม ต่อมามีการปกครองแบบนครรัฐ ที่มีสภาซีเนต ซึ่งเป็นชนชั้นสูง และเป็นพวกอภิสิทธิชน บุคคลเหล่านี้ก็ได้เลือกกงสุลเพื่อทำหน้าที่ประมุขแทนกษัตริย์ จุดเด่นของการปกครองแบบโรมัน คือ การให้พลเมืองมีส่วนร่วมในการบริหารราชการส่วนกลาง และการปกครองโดยใช้หลักกฎหมาย การปกครองส่วนกลาง พลเมืองโรมันแต่ละกลุ่มทั้งชนชั้นสูง สามัญชน และทหาร ต่างมีโอกาสเลือกผู้แทนของตนเข้าไปบริหารประเทศรวมสามสภา คือ สภาซีเนต ซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มแพทริเชียน หรือชนชั้นสูง สภากองร้อย ซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มทหารเหล่าต่างๆ และราษฎร ซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มพลีเบียน หรือสามัญชนเผ่าต่างๆ รวม 35 เผ่า แต่ละสภามีหน้าที่และอำนาจแตกต่างกัน
และในสมัยนี้เกิดการประมวลกฎหมายโรมัน หรือกฎหมาย12โต๊ะขึ้นมา
ความโดดเด่นของกฎหมายโรมันคือ ความทันสมัย เพราะมีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับโครงสร้างการปกครองที่เปลี่ยนเป็นระบอบจักรวรรดิ และสภาพแวดล้อมของประชาชนในทุกส่วนของจักรวรรดิ
ต่อมาในยุคของจูเลียส ซีซาร์ ซึ่งเป็นผู้นำทางทหารของโรมัน เขาเป็นผู้มีบทบาทในเหตุการณ์ซึ่งนำไปสู่การสิ้นสุดของยุคสาธารณรัฐ ไปจนถึงความเจริญก้าวหน้าของจักรวรรดิโรมัน โดยจูเลียส ซีซาร์ได้แต่งตั้งตนเองขึ้นเป็นเผด็จการตลอดชีพ ซึ่งจะขัดกับกฎหมายที่ตำแหน่งนี้จะอยู่ได้ไม่เกิน 6 เดือนเท่านั้น ต่อมาจูเลียส ซีซาร์ถูกลอบสังหารโดยการวางแผนของสภาซีเนตนั่นเอง
หลังจากนั้นจักรพรรดิออกัสตัส ซีซาร์ ซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมและทายาททางการเมืองของจูเลียส ซีซาร์ ก็ได้รวบรวมอำนาจและสถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์แรกของโรมัน
โรมันแบ่งจักรวรรดิออกเป็นสองส่วน คือ โรมันตะวันตกและโรมันตะวันออก ซึ่งในเวลาต่อมาโรมันตะวันออกได้เปลี่ยนชื่อเป็นจักรวรรดิไบเซนไทน์ ต่อมาในสมัยของจักรพรรดิคอนสแตนติน พระองค์ทรงหันมานับถือศาสนาคริสต์ และได้ประกาศให้ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำศาสนจักร และประกาศให้เป็นศาสนาประจำจักรวรรดิ
พร้อมทั้งสถาปนากรุงคอนสแตนติโนเปิล ปัจจุบันอยู่ในประเทศตุรกี เป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิโรมันตะวันออก ต่อมาโรมันตะวันตกก็ได้ล่มสลายในปีคริสตศักราช 1476 โดยถูกเผ่าอนารยชนคนเถื่อนจากเผ่ากอธจากทางเหนือเข้ามารุกราน และสิ้นสุดจักรวรรดิโรมันโดยสิ้นเชิง โดยจักรวรรดิไบเซนไทน์ก็อยู่มาถึงยุคกลาง
อารยธรรมที่สำคัญของโรมัน มรดกทางวัฒนธรรม ด้านสงครามที่สำคัญ คือสงครามพิวนิก เป็นสงครามใหญ่ที่มีการสู้รบระหว่างโรมันกับคาร์เธจ ซึ่งชาวคาร์เธจมีเชื้อสายมาจากเผ่าฟินิเชียน ปัจจุบันอยู่ในประเทศตูนิเซีย ผลคือโรมันชนะ ทำให้ครอบครองดินแดนอิตาลี รวมถึงพื้นที่ทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจำนวนมาก ด้านการแพทย์ โรมันริเริ่มการผ่าตัดหน้าท้อง เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าการศัลยกรรมแบบซีซาร์ มีการใช้ยาสลบและเครื่องมือทางการแพทย์ในการผ่าตัด ด้านสถาปัตยกรรมและประติมากรรม จะเน้นให้มีความยิ่งใหญ่แข็งแรง และใช้ประโยชน์ได้เยอะ สิ่งก่อสร้างที่มีชื่อเสียงได้แก่ โคลอสเซียม วิหารแพนธีออน กลุ่มของพวกเราขอจบคลิปนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ